สวยังไม่ได้หารือกันไม่แน่ใจว่าต้องรีบกลับหรือเปล่าเมื่อวาน
ค่ะ
แต่การเลือกแบบแลกเปลี่ยนพูดคุยเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นตัดสินจะเป็นแนวทางหนึ่งทางใดตอนนี้มีอยู่สามทางหนึ่ง
ตัดสินใจแล้ว ซึ่งกลุ่มนี้มีไม่เยอะ
สอง
ยังไม่ตัดสินใจ
สาม
อยู่ระหว่างการพิจารณา
ซึ่งสองกับสามเนี่ยเยอะขอดูสถานการณ์ก่อน และตัดสินใจวันนี้ เดี๋ยวไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็เลยรอสงวนท่าทีไปวันที่สามสิงหาเลยใช่ไหมถ้าดูจากไทม์ไลน์ท่านรองนายกวิษณุเครืองาม
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดยืนของวันชัยยังเหมือนเดิมนะ
บอกเหมือนเดิมก็คือโหวตให้คนที่รวมเสียงข้างมาก ไม่ว่าจะเสนอชื่อให้ใครเป็นนายกก็ตามค่ะ
ส่วนประเด็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยส่วนตัวคุณชัยบอกเห็นแล้วก็เฉยๆไม่ได้ติดใจ
ค่ะ
ส่วนการชุมนุมเพื่อกดดัน คุณวันชัยก็บอกสวพร้อมฟังความเห็นผู้ชุมนุม
ไม่ได้มองว่าเป็นศัตรู การชุมนุมก็เป็นการแสดงออกในระบอบ
แล้วก็บอกสวแต่ละคนเขามีวุฒิภาวะนะ
ไม่ดื้อรั้น แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านที่จะแสดงความคิดเห็น ไม่มีใครมาสั่งให้อยู่ใต้อานัตได้
ขณะที่เมื่อวานนี้ระหว่างการแถลงที่ก้าวไกลของคุณพิธา พนิชวัชรศิลป์หรือน้ำแข็งบอก ไอเต็ม ออกมาเรียกร้องสว กันออก